มาทำน้ำจิ้มมะขามคั่วฉบับทางม้าลายกัน เราตัดหัวตัดหางมาให้แล้วจ้ะ ห้าก้าวถึงฝั่ง มาดูกันเลยเราทำยังไง มะขามเปียกหนึ่งร้อยกรัม แช่กับน้ำร้อนประมาณสิบห้านาที พอมะขามเปียกเริ่มนิ่มแล้วเอามาปูยี่ปูยำเลยจ้ะ นวดให้น้ำมะขามเข้มข้นเลยจ้ะ ข้นแบบนี้เป็นอันเสร็จ แล้วเอามะขามมากรองต่อสักสองสามน้ำจ้ะ ใช้น้ำร้อนต้มสุกกรองเลยจ้ะ คั้นจนกว่าน้ำมะขามเราจะหมดตัวจ้ะ ได้แล้วเข้มข้นเลย เติมน้ำตาลทรายสามร้อยกรัม น้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยกรัม เกลือสองช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหนึ่งทัพพี แล้วเอาไปตั้งไฟอ่อนๆจ้ะ คนไปเรื่อยๆให้เครื่องปรุงละลายให้หมดจ้ะ ต่อด้วยพริกคั่วป่นห้าช้อนโต๊ะ พริกปรับได้ตามความเผ็ดเลยจ้ะ กระเทียมเจียวสามช้อนโต๊ะ เคี่ยวไฟอ่อนประมาณสิบนาทีจ้ะ ยกออกจากเตา รอให้เย็นแล้วน้ำจิ้มมันจะเซ็ตตัวเองจ้ะ เราจะเคี่ยวไว้สองแบบ แบบใส่พริกกับไม่ใส่พริก เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับเมนูอื่นๆได้อีกเยอะจ้ะ